สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ให้กดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อรวยนะครับ กับรุ่น รวย เก้าสิบเก้า ปี สองห้าหกสาม กับรูปทรงเหรียญเสมาพิมพ์เต็มองค์ครับ รุ่นนี้จะเป็นรายการจองทั้งสิ้นเลย ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อรวยพิมพ์นั่งเต็มองค์ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหด้านหลังเป็นไก่ครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรวยแน่นอนครับกับรวย เก้าสิบเก้า ครับ โอ้โหรุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างถ้าเป็นเนื้อสามกษัตริย์เนี่ย เป็นเนื้อสามกษัตริย์อย่างเงี้ยจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับราคาจองออกทำบุญที่วัดตอนนั้นอยู่ที่สามร้อยบาทนะตอนนี้ตอนนั้นนะครับเนี่ย โอ้โห ถือว่าสวยเลยนะครับมามาดูความสวยอีกครั้ง โอ้โหด้านหน้านี่เขียนเลขนะสองเก้าสองนะครับนี่ เป็น สาม เค พ่นทรายนะ โอ้โห สาม เค พ่นทรายนี่ครับมาดูความสวยกัน ตอกโคโอ้โหเลขโคตอกนะครับนี่เป็นเลขไทยนะนี่ครับสองเก้าสอง ไก่คมชัดนะครับนี่มาดูสองเหรียญผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของหลวงพ่อรวยนะจะไม่ทันแต่ก็มีเกจิมากมายร่วมปลุกเสกแน่นอนครับกับปีหกสามเนี่ยโอ้โห ด้านหลังด้านหน้าครับ สวยได้ใจจริงๆครับ โอ้โหรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นเหรียญสวยของหลวงพ่อรวยเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ